ชายชนเท่าไหร่นะ
ตัวนี้150
150ป้ายแล้วเด้อ
<laughs> ป้ายแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสหัส
เนี่ยนะคะ
สวย
ได้หัวได้ต้นได้ลูกไปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ได้แข็งแรงด้วย
สหัสเดชะ 50 60ใช่ไหมเอ่ย
สหัสเดชะ ใช่ค่ะหนุมานเชิญธงจะอยู่ที่80 บาท
80นะคะ
เป็นไก่สุดสงวน
ไก่สูตรสงวน
ไก่สุดสงวนนี่50 บาท
50ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แข็งแรงมีลูกด้วย
มีลูกแล้วด้วยนะคะน้องฝนมีบริการส่งออนไลน์นะคะ
<laughs> ค่ะมีค่ะมีเก็บปลายทางด้วยนะคะ
มีเก็บปลายทางด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะเก็บปลายทางจะเป็นของแฟกแล้วก็ไปรษณีย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องฝนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่สวนบอนสีครูแดงนะคะ วันนี้เจอกันใน EP 2 อาจจะนานหน่อย
EP 2 จ้า
ค่ะ EP 2 นะคะมารอบนี้ต้นแม่อาจจะไม่สวยเพราะว่าทำจำนวนแล้วแต่
ค่ะทำจำนวน
ใช่ค่ะแต่จะมีต้นสวยอยู่ต้นเล็กเยอะ รอบนี้
ค่ะพิกัดของสวนครูแดงนี่อยู่ที่ไหนนะคะน้องฝน
อยู่บ้านดอนยานางนะคะบ้านดอนยานางตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะหรือว่าถ้ามาไม่ถูกให้มาเลยค่ะบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่7ค่ะถ้าเข้ามาในหมู่บ้านแล้วถามได้เลยบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่7
ปะเดี๋ยวเราชมต้นแม่กันนะคะแต่ว่าก็คือเขาจะไม่มีฟอร์มกอใหญ่ๆเหมือนรอบที่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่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 ค่ะ
แต่ก็ยังสวย มาเริ่มด้านหน้าเลยเนาะ
<laughs> ค่ะด้านหน้าเลยต้นนี้เป็นด่างเกยชัยนะคะ ตอนนี้
ด่างเกยชัย
ด่างเกยชัยต้นนี้ เมื่อกี้ทำลูกไปแล้ว2ต้นตอนนี้ขึ้นมาใหม่อีกแล้ว2อันนี้กำลังทำจำนวนอยู่ อันนี้คือ ส่วนต้นนี้คือนกหัสดายุนะคะ
โอ้โหดูแบบว่า
ค่ะมีแต่กอแบบ
แตกหน่อดีมากนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ของที่นี่เลี้ยงนอกตู้นะคะ
ค่ะตอนนี้บอนนอกตู้นะคะ
สวยมากนะคะ
ส่วนตัวนั้นจะเป็นพริกกับเกลือพริกกับเกลือนี้มีจำนวนต้นเล็กแล้วค่ะ
พี่กระเกลือ ค่ะ
พริกกับเกลือ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ตัวนี้จะมีหูใต้ใบ เขาจะมีหูใต้ใบ เขาจะเป็นแบบนี้
โอ้โห สวยจัง
เขาจะมีหูใต้ใบ
ลูกไม้
ค่ะ ส่วนด้านนั้นจะเป็นกวนอูแผง
โอ้โห
<laughs>
แผงออกมาได้สวยมากนะคะ
ค่ะ เป็นรวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้านี้ก็ทำจำนวนแล้ว แต่สวยต้นแม่เขาสวยเหมือนเดิม
สวยค่ะชื่อดีด้วยเนาะ
ค่ะรวยล้นฟ้า
ชื่อเป็นมงคล
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ทรัพย์ทวีคูณ
ทรัพย์ทวีคูณ
ใช่ค่ะทรัพย์ทวีคูณใครได้ไปแล้วนี่เรียกทรัพย์เข้าบ้านเลยนะคะมีเหลือต้นเล็กเหลืออยู่หนึ่งต้น
มีแค่หนึ่งต้นเท่านั้นเท่าไหร่คะน้องฝน
<laughs> เหลือ ต้นนี้350ค่ะ
350นะคะ
ตัวนี้จะเป็นดาวเพียงดินนะคะ
ดาวเพียงดิน
ดาวเพียงดินนี้ใบจะคล้าย จุดเขาจะคล้ายๆกับนกหัสดายุแต่ว่าใบเขาจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ใบตัวนี้
ใบเขาจะใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ใบจะใหญ่กว่าไอตัวนกเนี่ยจะใบจะแหลม
เรียวยาวเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เม็ดตรงใบเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ส่วนตัวนั้นจะเป็นหนุมานเชิญธง
หนุมานเชิญธงนะคะ
ค่ะเชิญธงนี้ต้นเล็กมีค่ะ
เท่าไหร่เอ่ยต้นเล็ก
ทำจำนวนไว้แล้วต้นเล็กต้นละ100 บาท
โอ้โหราคาน่ารักมาก
<laughs> ใช่ค่ะ
100 บาท
ได้ต้นแม่มานี่ไม่ต้องถามเลยแต่ก่อน
ใช่
แพงมาก <laughs> ค่ะ
ตระกูลหนุมานนี่โอ้โหราคาแรงกันทั้งนั้น
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นแดงสยาม
แดงสยาม
แดงสยามนี่ก็ออกลูกเยอะแล้ว
โอ้โหสวยจัง
ค่ะ ค่ะ แดงสยามนี่ออกลูกเยอะเลย
อันนี้คือลูกเขาใช่ไหมคะนี่
ใช่ใช่ค่ะใช่
ต้นหน่อเนาะ
ใช่ค่ะ
แดงสยาม
แดงสยามเลย
มีจำนวนหรือเปล่าคะแดงสยาม
ยังค่ะ
ยังไม่มีนะคะ
ยังมีแต่ในนี้แหละ
อ่ะใครอยากได้เล็งไว้
เล็งไว้เลย ตัวนี้จะเป็นไก่เดชา
ไก่เดชา
ค่ะไก่เดชา ไก่เดชามีต้นเล็กค่ะต้นเล็ก
สวยจัง
ค่ะไก่เดชา
บอนที่นี่เลี้ยงนอกตู้แต่เลี้ยงได้สวยมากนะคะ
เลี้ยงนอกตู้นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นตีชดาตีชดาจะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่อันนั้นก็ฟอร์มกอค่ะตีชดา
ตีชดานะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดู EP ที่1นี่โอ้โห
อันนี้นิลพัฒ
นิลพัฒน์นะคะ
นิลพัฒก็แตก
ยิ่งหน้าฝนบอลยิ่งสวยเนาะ
<laughs> แตกลูกนี่แบบสุดยอดเลย
นิลพัฒน์นะคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็น หรือว่าจะเป็นสหัสเพราะว่าเขาจะใจสีแดง
ค่ะ
สหัสเดชะค่ะ ตัวนี้
สหัสเดชะ
ใช่ค่ะ
ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะตรงนี้เลยค่ะใจกลางเขาเป็นสีแดงเลย
สีแดง
สเดชะ
สหัสมันก็จะมีความคล้ายกับกวนอิมนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บางทีก็แยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นมหาพรหม
มหาพรหม
ใช่ค่ะบอนเก่า
สวยมากนะคะ
บอนเก่านี่แตกลูกแบบ สุดยอดเลยตัวนี้
แตกหน่อดีใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
มหาพรหม
ได้มาต้น นิดเดียวเลี้ยงแป๊บเดียวเขาแตกลูกเลย
ตัวนี้มีจำนวนหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ
ยังไม่มีแต่มีแต่หน่อเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากได้ก็เล็งไว้นะคะ สวยมาก
<laughs> สวยค่ะ เอาไปดูข้างใน
ได้เลยค่ะด้านในนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ดูข้าง ด้านในนี้ตัวนี้เลยพญาพิเภก ตัวนี้แต่ยังไม่มีจำนวนนะคะรอทำ
พญาอะไรนะคะ
พญาพิเภก
พญาพิเภก
ใช่ค่ะ ตัวนี้ บอนเก่า
บอนเก่า
บอนเก่าโบราณ อันนี้เป็น
ที่นี่บอนเก่าเยอะเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นทรพา
ทรพา
ค่ะทรพา ทรพานี่ก็เป็นบอนเก่า นางเบญจกายก็บอนเก่าแต่เนี่ยยังไม่ทำจำนวน
เบญจกาย
ใช่ค่ะนางเบญจกายรออันนี้รอเขากัดสีมาเขาจะคล้ายๆแบบนี้
โอ้โห สวยนะคะ
ใช่ค่ะสวยมาก
บอนเก่า
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไก่แก้วตาเสือไก่แก้วตาเสือเหลือลูกเขาอยู่ต้นเดียว
ไก่แก้วตาเสือมีลูกแค่ต้นเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ เหลือต้นเดียว
เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เอ่ย
ต้น50 บาทค่ะไก่แก้วตาเสือ
โอ้ราคาน่ารักมาก10 บาทเท่านั้นนะคะ
<laughs> ค่ะ
แคปเลยใครอยากได้
<laughs> ตัวนี้เป็นลูกไม้ได้มาเขาได้มาตัวเล็กต้นเล็กๆแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใบเขาทำไมเป็นแฉก
ลูกไม้
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นลูกไม้
โอ้โห
แต่ว่าใบเขาจะเป็นแฉกนี่ค่ะ
สวยเนาะ
ใช่ค่ะ มาไม่เหมือนเพื่อนเลย
ลูกไม้นะคะ
ค่ะนี่จะเป็นอาทิตย์อุทัย
อาทิตย์อุทัย
อาทิตย์อุทัยนี่ยังไม่มีจำนวนนะคะ
ตัวนี้สวย
สวยมากค่ะตัวนี้ ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎนะคะ
หมดแล้ว
โอ้โหไม่ใช่เฉพาะไม้โบราณไม้เก่านะคะ
<laughs> อันนี้ <laughs>
บอนเทพเทพก็เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแข็งแรงมาก
ใช่ค่ะแข็งแรงเลย ดูรากเขาจะได้เปลี่ยนแล้ว แป๊บเดียวนี่ตัวนี้เลี้ยง3 เดือนเองนะพี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องใส่ตู้ก็สวยได้แข็งแรง
ใช่ใช่ค่ะไม่ใส่ตู้ก็สวย
เวลาแบบว่า ส่งให้ลูกค้าก็แบบแข็งแรงนะคะ
แข็งแรงค่ะแข็งแรง ไอ้ตัวนี้จะเป็น สอนนารายณ์
สอนนารายณ์
สอนนารายณ์นี้ยังไม่เนี่ยยังไม่แบ่งลูกเขานะคะตัวนี้สอนนารายณ์
โอ้สีเขาก็จะคล้ายกับเจ้ากวนอูใช่ไหมคะแต่ลักษณะใบคือเขาจะเรียวยาวนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ สอนนารายณ์
สอนนารายณ์
สวยมาก
โอ้สวยจริง ตอนนี้ยังไม่มีจำนวนใช่ไหมเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะ ไอ้ตัวนี้จะเป็นลูกไม้
โอ้โหต้นนี้ยิ่งสวยนะคะ
ลูกไม้
ลูกไม้ตายแล้ว
สี
ตัวนี้น่าสะสมมาก
เข้มเลยใช่ค่ะน่าสะสมมากตัวนี้
คล้ายๆออกแนวบอนเก่าบอนโบราณนะคะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ จะ
ยังไม่มีจำนวนใช่ไหมคะ
เหลืออยู่
อ๋อ
2 ต้นต้นใหญ่กับต้น
มีสองต้นนะคะ มีต้นเบบีแบ่งนะคะ
เหลือต้นเดียวนะคะต้นเบบีต้นนั้นน่ะ
ต้นเดียวเท่านั้น
ค่ะต้นเดียว
นะคะเท่าไหร่นะคะ
ต้นเบบีต้นนั้นน่ะ50 บาท
50เล็กกว่านี้ใช่ไหมโอ้โหน่าสะสมมากนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหงเหมราชนะคะ
หงเหมราช
ใช่ค่ะบอนเก่าโบราณเลยค่ะตัวนี้
โอ้โห
ราคาไม่ต้องพูดถึงเลยแต่ก่อนนี่
สวยมาก
หงเหมราช
ตอนนี้มีจำนวนไหมคะฝน
ยังไม่ทำจำนวนค่ะตัวนี้รอทำจำนวนอยู่
ยังไม่ได้ทำนะคะ
ค่ะหงเหมราชสวยมากต้นแม่เขายิ่งสวยค่ะต้นนี้
สวยค่ะสวยจริง ใบแบบมีความ เขาเรียกว่ายังไงบิดบิดเนาะใบบิดนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
สวย
สวยมาก
ใครอยากได้ต้องรอนะคะ
<laughs> ตัวนี้จะเป็นมหาพรหม
มหาพรหมนะคะ
ค่ะนี่มีดอกแล้ว
โอ้โหสีแบบว่าแสบตาสีสวยนะคะ
มีดอกมี สีสวยมากค่ะ ค่ะ มัตสุรี
มัตสุรี
ค่ะมัตสุรี
ตัวนี้มีจำนวนไหมเอ
ตัว่นี้จำนวนเขามีแค่ต้นนี้ต้นเดียว
ย มีแค่ต้นเดียว
เนี่ยจ้ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
100 บาท
ราคาน่ารักมาก
ใช่ค่ะ
100อ่ะแคปเร็วๆเลยค่ะ <laughs> มีแค่ต้นเดียว
<laughs> มีต้นเดียวนะคะ
แคป
<laughs> มีต้นเดียวเลยค่ะ นี่ต้นแม่ของลูกไม้ สีเข้มๆเมื่อกี้
อันนี้คือต้นแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่
ป๊าดมางามค่ะงามแน่ค่ะ
<laughs>
โอ้โห
นี่เลย
คือสวยมากนะคะ
สวยมากแข็งแรง
มีแบ่งแค่ต้นเดียวเด้อ
<laughs> แข็งแรงมาก
อ่ะโทรเลยรีบโทรเลยนะคะ
<laughs> ตัวนี้จะเป็นพานทอง นี่จะเป็นพญาพานทอง
พญาพานทอง
ใช่ค่ะ แต่ EP นั้นมาต้นเล็กเขาเหลือ ประมาณ 3-4 ต้นนี่แหละค่ะตอนนี้
ตอนนี้มีจำนวนไหมเอ่ย
มีค่ะจำนวนเหลือไม่เยอะพานทอง
พญาพานทอง พานทองเท่าไหร่คะ
พญาพานทอง50 บาทครับ
โอ้ยบอลที่นี่แบบว่า
เอาราคาเดิมเหมือน
ราคาน่ารักจริง
อันนี้จะเป็นเสาพิญญา
สอพิญญาใช่ไหมคะ
เสาพิญญาค่ะเสาพิญญาต้นเล็กต้นเล็กมีค่ะเสาพิญญา
โอ้ถ้าเกิดว่าโตเต็มฟอร์มเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะสอพิญญา
ใช่ค่ะใช่
ตอนเด็กจะออกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
บ้านพี่มีแต่ไม่รู้ว่าใช่สอพิญญาที่แท้จริงหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ อันนี้เสาพิญญา
โอ้พอโตขึ้นมาแล้วสวยจัง
สวยมากค่ะ
สวยมากๆเลยมีเบบีปล่อย
มีค่ะเบบีต้น70 บาท
70 บาทเท่านั้นโอ้โหน่ารักมากราคา
<laughs> ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้
ลูกไม้นะคะ
ลูกไม้ดาราพัฒน์
ลูกไม้ดาราพัฒน์ใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ใช่ค่ะตัวนี้ มีต้นเล็กอยู่2 ต้น
มีต้นเล็กแค่2ต้น
ใช่ค่ะต้นเล็ก 50 บาทลูกไม้อยู่นี่
เท่าไหร่เอ่ ย 50
<laughs> อันนี้คือ
ราคาแบบโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเหมาค่ะ น่ารักจริง
<laughs> อันนี้ศิลานักปราชญ์แต่ว่ายังไม่ทำจำนวน
ศิลานักปราชญ์นะคะ
ค่ะยังไม่ทำจำนวน
ตัวนี้เขาจะลายหน้านะคะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้คือ มาแล้ว <laughs> ต้องมี
ต้องมีไม้ที่ต้องมี
ดูแดงมาเลยข้างล่าง
โอ้โหดูหลอดใหม่
ต้นเล็กมี
แดงมาก
ต้นเล็กมีค่ะ
ชายชน
ใช่ค่ะต้นเล็กต้นละ150 บาท
โอ้น่ารักมาก
กัดสีทุกใบ
ราคาน่าจับน่าจอง
ราคาอยู่นี่คือ แบ่งปันให้ลูกค้าไปเลี้ยง
ค่ะ
เพชรพันล้าน
ตัวนี้ยิ่งสวยเด้อจะบอกเลย
รอบที่แล้วที่สวยมากเพราะว่า
เพชรพันล้านใช่ค่ะย้อนกลับไปดูนะคะ
ใช่ค่ะ
EP แรกนี่
<laughs> ทำเอาเขาทำจำนวนก็เลยเอาเขาไว้ต้นแม่ต้นหนึ่ง
ฟอร์มกอเนาะ ค่ะ เพชรพันล้านนะคะ
อันนี้จะเป็นม้าแก้ว
ม้าแก้ว
ม้าแก้วลูกกำลังขึ้น
โอ
ตัว้นี้จะเป็นม้าแก้วนะคะแต่ยังไม่ทำจำนวนแต่ว่าลูกเขาแตกแล้วล่ะค่ะ
แตกหน่อ ค่ะ
ม้าแก้ว
ช่วงนี้หน้าฝนนะคะไม้ก็จะแตกหน่อดีนะคะ
แตกมาก ค่ะตัวนี้จะเป็นเอกชัย
เอกชัย
เอกชัย
โอ้โห ตัวนี้สวยเลยค่ะ
เอกชัยนี้ยังไม่ทำจำนวน
สวยมากนะคะเอกชัย
<laughs> ค่ะ หน้าสีชมพูเลย
โนสีหวานจัง
ใช่ค่ะ อันนี้สัจธรรม
สัจธรรมนะคะ
แตก
ดูลูก <laughs>
<laughs>
โหดโพ่พี่น้อง
อันนี้สีปาด
<laughs> สีปราดเหรอคะเนี่ย
นี่ค่ะสีปาด
ตัวนี้สีปราดนะคะ
สีปาดสีปาดนี้ต้นเล็ก หมด
หมดนะคะ
ค่ะเพราะว่า EP เมื่อกี้โทรแบบ
สวยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> แบบว่า
องคุลิมานี้ทำจำนวนแล้วแต่ว่าต้นเขายังเล็กอยู่ใช่ค่ะองคุลิมาน
องคุลิมานะคะ ไม้ที่แบบว่าปีที่แล้วนี่โอ้โหสุดยอดค่ะ
โอ้โหดีสุดยอดเลยค่ะ
แต่ปีนี้ใครๆก็จับต้องได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคาน่ารัก
อันนี้จะเป็นกวนอูนะคะกวนอูไม่ใช่ง้าวนะคะกวนอูตัวนี้จะเป็นการผ่าหัวแบบ
กวนอูค่ะ
ตัด อะไรล่ะเขาเรียกว่า
จอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัดจอม ค่ะเขาไม่ได้ตัดเป็นผ่าชิ้นนะคะคือตัดจอมเขาเลย เขาจะขึ้นเห็นไหมบางหัวนี่บางจอมเขาจะขึ้นเป็น3ต้น
แตกดี
สีใช่ค่ะ
แตกหนอดี
แตกเลยเขาก็กัดสีขึ้นมาเลยไม่เขียวนะคะ
สวยเนอะ
ใช่ค่ะเขาขึ้นมาเลย
มัน ง้าวกับกวนอูมันต่างกันยังไงคะน้องฝน
ง้าวเขาจะใบแหลม
ง้าวจะใบแหลมเรียวยาวใช่ไหมคะส่วน
ใช่ใช่ค่ะแล้ว ใช่กวนอูนี่เขาจะใบ
อ๋อ
ใช่ค่ะใบสั้นใบ
ใบสั้น
กลางๆนิดนึงใบกว้างนิดนึง
ค่ะ ง้าวกวนอูจะใบเรียวกว่านี้เนอะ
ค่ะ
เรียวยาวกว่านี้ อันนี้คือกวนอูนะคะ
ต่อไปจะเป็น
ไซส์ baby
baby size baby เขา
ที่แบ่งปันมีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะไซส์แบ่งปันกันเลี้ยงโซนนี้จะเป็น สหัส นะคะ
สหัสเดชะ
ค่ะสหัสเดชะ ในนี้เขาจะมีหัวทุกต้นนะคะคือไม่ได้ทำจะ
ค่ะ
ไม่ได้ผ่าเขาตัวนี้
มีหัวไหมที่มีหัวนี่ไงมีหน่อแล้วด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีลูกก็มีบางต้นมีค่ะ
ค่ะ
ต้นละ50 บาท60 บาท
ต้นใหญ่มากนะคะ
ต้นใหญ่มีหัวนะคะยืนยันได้เลยเพราะว่าหนู แยกกับมืออันนี้จะเป็นสหัส
เนี่ยนะคะ
สวย
ได้หัวได้ต้นได้ลูกไปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ได้แข็งแรงด้วย
สหัสเดชะ 50-60 ใช่ไหมเอ่ย
สหัสเดชะ ใช่ค่ะ
ราคาน่ารักมาก
อันนี้จะเป็นนาคราชนะคะ
นาคราชนะคะ
นาคราชต้นเล็กนาคราชต้นเล็กต้นนี้จะอยู่50 บาท
50 บาทนะคะ
ค่ะ
นาคราชนะคะ
ใช่ค่ะนาคราช มีไม่เยอะนะ
มีจำนวนจำกัดนะคะ
มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ
รีบโทรรีบโทร
<laughs> อันนี้จะเป็น หนุมานอมพระพา
อมพระพา
อมพระพานี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะเขาจะมีเขี้ยวมีอะไรติดเลย
มาแยกหน่อ ค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้ ต้นละ150 บาท
150 นะคะ อมพระพา
ค่ะ เป็นไม้แยกหน่อ
ค่ะ แยกจากต้นนี้นะคะอันนี้คือแม่ของเขา
ใช่ค่ะ
เท้าพันตา ตัวนี้ยิ่งสวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เอาพันตา
ไซส์นี้เท่าไหร่เอ่ย
ไซส์นี้50 บาท
50
ค่ะแบบนี้นะคะ
ราคาน่ารักมากนะคะ เพชรพันล้าน
ค่ะเพชรพันล้านค่ะต้น50 บาท
50เท่านั้น เหมาค่ะเหมา
ค่ะ <laughs> ตอนนี้จะเป็นหนุมานเชิญธง
หนุมานเชิญธง
เชิญธงที่ต้นเขาสวยๆข้างหน้า
ค่ะ
ค่ะหนุมานเชิญธงจะอยู่ที่80 บาท
80นะคะ
ค่ะ
แคปค่ะแคป
นี้ <laughs> เชิญธงตัวนี้จะเป็นพานทอง
โอ้โห ราคา
พานทอง
ผ่านทองผ่านทอง
พญาพานทอง
พระยาผ่านทองนะคะ
พญาพานทอง
ตัวนี้เท่าไหร่คะ
80 บาทเหมือนกันค่ะ
80นะคะ
แบ่งกันเลี้ยงเลย รากเดินทุกต้น
ค่ะ แข็งแรงแน่นอนพอเลี้ยงนอกตู้นะคะ
<laughs> แข็งแรงแน่นอนอยู่นี่ ใช่ค่ะสีบุรีรัมย์
สีบุรีรัมย์ก็มี
ใช่สีบุรีรัมย์จะเหลืออยู่3 ต้น
มีแค่3ต้น เท่าไหร่คะ
ค่ะ ต้นละ100
100 บาทนะคะ
ใช่ค่ะสีบุรีรัมย์ไก่ทองไซส์นี้อยู่ที่50 บาท
ชายชนเท่าไหร่นะ
ตัวนี้150
150ป้ายแล้วเด้อ
<laughs> ป้ายแล้วนะคะ ป้ายมาแล้ว
หลอดใหม่ก็แบบว่า
ใช่ค่ะ
แดงสวยๆเลย 150นะคะ
ใช่ค่ะ 150 บาทมีไม่เยอะนะคะเหลืออยู่แค่6 ต้น
เหมาเลยเหมาเลยใครเร็วคนนั้นได้นะคะหมดแล้วหมดเลย
<laughs> ใช่ค่ะ ต้นนี้พริกกับเกลือนะคะ
พริกกับเกลือ
ค่ะพริกกับเกลือพริกกับเกลือนี่ต้นละ100 บาท
100 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ พริกกับเกลือ อันนี้จะเป็นไก่สุดสงวน
ไก่สูตรสงวน
ไก่สุดสงวนนี่50 บาท
50ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แข็งแรงมีลูกด้วย
มีลูกแล้วด้วยนะคะ ไก่เดชาที่เราดูพาดูต้นแม่สวยๆนะคะ
<laughs> ไก่เดชาใช่ค่ะ ใช่ค่ะราคาเท่ากันเลย50 บาท
โอ้โห นางผิว
นางผิว
ผิวสมชื่อนะคะ
ค่ะตอนนี้จะเป็นนางผิวเลยค่ะต้นนี้100 บาท
100ต้นใหญ่ๆ
ราคาไม่เกินนี้ค่ะทางนี้ก็กวนอูค่ะกวนอูก็ต้น50 บาท
กวนอูนะคะ 50ทุกต้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ50ทุกต้นเลยต้นใหญ่แล้วนะคะโตแล้ว
ต้นใหญ่นะคะ
โตแล้วส่วนตัวนี้จะเป็นหัวใจพระอินทร์
หัวใจพระอินทร์
ที่มารอบที่แล้วที่เขาต้นแม่เขาเขียวสวย
อ๋อ ตัวนี้สวยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่นะคะ
100 บาทค่ะ
100
ค่ะ
โอ้โห แต่ละต้น
ไม่เกิน100
ไม่เกิน100นะคะ อยู่นี่นะคะราคาแบบน่ารักจริงๆนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้ารับเยอะนี่ลดอีก
นั่นไง
<laughs>
มีส่วนลดอีกนะคะ
อันนี้ก็สอพิญญาของต้นเล็กนะคะ
สอพิญญา
สอพิญญา
ตัวนี้สอพิญญานะคะที่เราพาชมต้นแม่เขาสวยๆ
ค่ะ ค่ะโคโลคาเซีย จะมี เลมอน เลมอนลายแล้วก็มี
อโลฮา
อโลฮาแล้วก็มีโคลอนแล้วก็มี
แมคโครอน
ไอ
ริปเปิลใช่ไหมคะ
ริบเบิ้ลแล้วก็มีไอ้ฟาโล
ฟาโล
ค่ะถ้ามาจากรายการขายให้แบบถูกๆเลยต้นใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเป็น ไหลเลมอนเนี่ย ค่ะ ขายให้เลยต้นละ50 บาท
50 บาท
ค่ะอโลฮาก็เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นโคลอนกับฟาโลแล้วก็ริบเบิ้ลเนี่ยจะต้นละ100
ต้นละ100นะคะ
ใช่ค่ะ นี่ฟาโลถ้าแต่ก่อนไม่ต้องพูดถึงเลย เนี่ยเงินหมื่นเลยล่ะเนี่ย
ฟาโรช่วงนี้ราคาแบบจับต้องได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องฝนมีบริการส่งออนไลน์นะคะ
ค่ะมีค่ะมีเก็บปลายทางด้วยนะคะ
มีเก็บปลายทางด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะเก็บปลายทางจะเป็นของแฟกแล้วก็ไปรษณีย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สามารถติดต่อน้องฝนได้ที่
ไอ
ช่องทางการติดต่อ
เพจสวนบอนสีครูแดง
ค่ะ
ค่ะบอนสีครูแดงกดเข้าไปเลยค่ะแล้วก็หรือว่าโทร 0933466899 ได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าสะดวกมาที่หน้าสวนฝากพิกัดไว้อีกรอบหน่อยค่ะ
ใช่ถ้าสะดวกมาดูที่บ้านค่ะถ้าอยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่มหาสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดเงี้ยถ้าสะดวกเข้ามาดูใกล้ก็มาได้ที่บ้านดอนยานางตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะหรือว่าพิกัดมาเลยค่ะบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่7ค่ะ
กาฬสินธุ์ ถามหาบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่7นะคะถ้าเกิดมาไม่ถูกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากได้ต้นไหนโทรหาน้องฝนเลยนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องฝนมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ